Good Book for Good Life โดยสภาคริสตจักรในประเทศไทย หนังสือดีๆเพื่อชีวีที่สดใส วันนี้เสนอเรื่องราวจากหนังสืออย่าท้อเลย ของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ แปลโดยปิยอทะ คุณผู้ฟังครับ เรื่องสูตรลับแห่งชีวิต เป็นเรื่องราวของหญิงคนหนึ่ง ที่เธอมีความสุภาพกับชายผู้ต่ำต้อย เขามีหน้าที่ทำความสะอาดพระวิหารในการนมัสการพระเจ้า แต่สิ่งนี้กลับเป็นพระพรมากมายให้กับชีวิตของเธอ ชายคนนั้นได้สกัดจุดแห่งความฝันของเธอ เมื่อเขาพูดว่า คุณจะต้องมีครัวที่ถูกต้องตามกฎหมายนะ ลิซ่า เขาเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจของเธอ ครัวที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือ เธอถามเขา แล้วครัวปัจจุบันของดิฉันมีปัญหาอะไร ทั้งสะอาดและอุปกรณ์เครื่องใช้ก็ครบครัน ถ้าคุณต้องการขายอาหารในที่สาธารณชน คุณต้องมีครัวที่เป็นแบบธุรกิจจริงๆ ซึ่งต้องได้รับการตรวจสอบและรับรองจากกรมอนามัย มันเป็นกฎหมายของรัฐนะ รายละเอียดที่พูดมาก็เหมือนบอกเป็นนัยยะให้เลิกธุรกิจนี้เสีย เธอเริ่มกิจการที่มีแววจะรุ่งเรือง นั่นคือการเสนออาหารพิเศษอิตาเลียนที่ทำด้วยตัวเอง เธอให้บริการกลุ่มลูกค้าวงเล็กๆอยู่แล้ว ภายใต้ชื่อลาซักนา ของลิซ่า ตลาดมี แต่ไม่มีครัวที่ถูกต้องตามกฎหมาย เธอไม่มีเงินพอที่จะเช่าและตั้งครัวอย่างที่ว่าเลย ดังนั้นเย็นวันหนึ่งของเดือนกันยายน ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เธอจึงนั่งคร่ำครวญกับความฝันสลายกับแกรี่สามีของเธอที่เฉลียงหน้าบ้านที่มีมุ้งลวด ลูกสาววัยรุ่นสองคนกำลังจะเริ่มทำงานกับกลุ่มที่ไร้ที่อยู่อาศัยกับคริสตจักรเกรซ เอพิสโคพอลในไวท์แพลน และลูกชายวัยสิบขวบกำลังวิ่งเล่นไล่จับกันที่สวนหลังบ้าน แกรี่พยายามให้กำลังใจ ขณะที่เธอมุ่งมองพระอาทิตย์ยอแสง แม้เป็นเพียงความชื่นชมของครอบครัว และในหมู่มิตรสหายของเรา ก็มีค่าพอไม่ใช่หรือที่รัก เขากุมมือเธอ ความอบอุ่นระหว่างเขาและเธอซึมซับเข้าหากันและกัน ทำให้เธอคิดถึงความหลังที่เธอกับเขาเติบโตมาในครอบครัวอิตาเลียน ที่ถือเอาการปรุงอาหารและการเสิร์ฟอาหารที่ดีเป็นเครื่องหมายแห่งความรัก แม่ของเธอมีความสุขที่สุดขณะที่ม้วนแผ่นแป้งพาสต้าและนึ่งไส้กรอกหอมฉุย และจำภาพของพ่อเธอได้เสมอ เขาจะยืนคนซอสสปาเกตตี้ข้างเตา และร้องเพลงลาทราเวียตา แม่เดินเข้ามาในห้องครัว และพ่อจะรวบบั้นเอว และทั้งพ่อแม่เธอจะเต้นจังหวะวอลซ์รอบๆพรมน้ำมัน โดยไม่สนใจว่าซอสจะสุกเกินไปหรือเปล่า เมื่อเติบโตมาในสิ่งแวดล้อมอย่างนี้แล้ว จะไม่ให้มีความรักในเรื่องอาหารได้อย่างไรกัน เมื่อเธออายุได้ห้าขวบ ก็เข้าสู่เรื่องอาหารการกินเป็นพิเศษแล้ว คือเริ่มทำขนมเค้กโดยใช้น้ำเชื่อมช็อกโกแลต กับแป้งและเซปโปเลส พิซซ่าแผ่นเล็กๆ แล้วเธอก็ขายให้คนที่เดินผ่านไปมาหน้าอพาร์ตเมนต์ รอยยิ้มบนใบหน้าของเขามีค่ามากกว่าเหรียญเพนนีที่เธอได้เสียอีก เป็นพรสวรรค์ที่เธอเติบโตมาพร้อมกับความทรงจำชนิดของอาหารที่คุณย่าเตเรส ทักซิโอ และคุณย่าทวด คอนเซตตา จิโนเวส เคยทำในอดีต แม่จะเฝ้าดูอยู่ข้างหลังเมื่อเธอต้มเส้นสปาเกตตี มะเขือเทศสุกสำหรับทำซอสลาซักนา เทลงบนกระเทียมที่เจียวจนเหลือง แล้วจับเส้นวางราดด้วยซอสและเนยแข็ง เมื่อเพื่อนๆชื่นชมกับลาซักนาของเธอ ก็มีเพื่อนคนหนึ่งขอให้ทำสำหรับงานเลี้ยงที่เขาเป็นเจ้าภาพ คนอื่นๆก็เริ่มสอดแทรกเข้ามา กว่าจะรู้ตัว เธอก็มีรายการสั่งอาหารถึง ยี่สิบ แล้ว เมื่อแกรี่สามีของเธอคอยค้ำจุนอย่างนี้ เธอจึงลงมือเตรียมทำลาซักนาตามคำสั่งเป็นครั้งแรก วันเสาร์เดือนเมษายน หนึ่งเก้าเก้าสอง แกรี่สามีของเธอไปที่ร้านขายของอิตาเลียน แถวอาร์เซอร์เอเวนูที่พร็อกซ์วันนั้นเลย เพื่อจะได้ของสดและใหม่ เย็นวันนั้น เธอทำกำไรได้ถึง สี่ร้อย เหรียญ แทบไม่น่าเชื่อเลย สิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าก็คือคำชมที่ตามมา เธอกระโดดเข้าทำธุรกิจจริงๆสิ ที่รัก แกรี่พูด เธออยากทำธุรกิจจริงๆหรือ เธอไม่ค่อยแน่ใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเพื่อนๆเตือนว่ามันจะต้องมีอะไรยุ่งยากมากเลย บางคนบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้ อย่างไรก็ตาม เมื่อมีใบสั่งมาเยอะ เธอคิดจะเสี่ยง เพื่อนคนหนึ่งพาเธอไปหาเจ้าของร้านที่เป็นนักชิมอาหาร หลังจากให้ตัวอย่างไป เขาก็พูดขึ้นว่า เอารายการทั้งหมดมาให้ผมเลย เธอเสนอหลายอย่างเช่น ราวิโอลี่ เพชรทักซิน ทอเดนิลี่ มะเขือซามิเจียนา ไก่ฟรานเซส และอย่างอื่นๆอีก สิบสาม รายการ ทำส่งเด็กนักเรียนใน high school ชาย และมีเจ้าของร้านอาหารคนหนึ่งที่มีเครือข่ายมากมาย แถวบลูมมิงเดล ได้รับซื้อผลิตผลของเธอ คริสตจักรหลายแห่งสั่งทำ เย็นวันหนึ่ง เธอทำอาหารสำหรับเลี้ยงแขก เจ็ดสิบ คน ซึ่งเป็นงานของคริสตจักรใกล้บ้าน ขณะที่ยกกล่องลงจากรถ เธอเห็นคนทำความสะอาดคริสตจักรยืนอยู่ที่ประตู เธอทักทายเขาด้วยรอยยิ้ม ชายร่างเล็ก สูงอายุ ช่วยเธอหิ้วของที่เหลือจนหมด ตอนหลัง เธอถึงรู้ว่าเขาชื่อเฟร็ด เธอเอาตัวอย่างของราซักนาให้เขา และได้คุยกันนิดหน่อย มีสิ่งหนึ่งที่แม่เธอเคยสอนไว้ก็คือ จงปฏิบัติต่อทุกคนไม่ว่าเขาจะเป็นใคร ด้วยมารยาทที่งดงาม และเคารพนับถือ เช่นเดียวกับที่เราอยากได้รับ นี่คือสูตรลับแห่งชีวิต หลังจากทำธุรกิจมาได้สี่เดือน วันหนึ่ง ในเดือนกันยายน ร้านอาหารที่เธอไปส่งของก็ถามเธอว่ามีครัวที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า เธอไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไร นี่คือสิ่งหนึ่งที่เธอเริ่มเรียนรู้จากที่ปรึกษาฝ่ายธุรกิจของเธอว่า จะต้องมีครัวที่ถูกต้องตามกฎหมาย ห้องครัวต้องมีที่ระบายอากาศที่ถูกต้อง มีซิงค์ล้างถ้วยชามที่เหมาะสม และมีเครื่องมือสำหรับอาหารแช่แข็งที่ถูกต้อง และทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามกฎระเบียบของกรมอนามัย ถ้าไม่มีอุปกรณ์ดังกล่าว เธอก็ทำธุรกิจเหล่านี้ไม่ได้ เวลานั้นขณะที่เธอนั่งอยู่กับแกรี่สามีของเธอที่ระเบียง เธอไม่แน่ใจว่าเธอจะเปลี่ยนครัวปัจจุบันให้เป็นครัวที่ทางการรับรองได้ เธอใช้เวลาเย็นนั้นกับผู้รับเหมา คำนวณว่าจะเป็นไปได้ขนาดไหน สุดท้ายแล้วเขาก็สั่นหัว ไม่มีทางทำได้หรอกลิซ่า แล้วเธอก็ได้ยินรายการทอล์กโชว์จากโทรทัศน์เขาพูดว่า มีคริสตจักรและสถานทางศาสนาหลายแห่ง อนุญาตให้คนภายนอกใช้ครัวที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขาได้ เธอรู้สึกตื่นเต้นมาก เธอคว้าสมุดโทรศัพท์ขึ้นมา เริ่มติดต่อคริสตจักร และสถานทางศาสนาหลายแห่ง ทั่วเขตเวสต์เชสเตอร์ แต่มันไม่ได้ผล เธอเลยยอมแพ้ ทุกคนสุภาพกับเธอ แต่ไม่มีใครช่วยได้ เพื่อนๆที่เคยทำนายว่าไม่มีทางทำได้นั้น เห็นท่าจะพูดถูกแล้ว เธอไปโอดครวญกับแม่ ลิซ่า ลูกเคยอธิษฐานสำหรับเรื่องนี้หรือเปล่า แม่ถาม มันตลกสิ้นดี เธอคิด เธอเที่ยวเคาะประตูโบสถ์ ประตูวิหารไปทั่ว แต่ไม่เคยติดต่อกับพระเจ้า ผู้เป็นเจ้าของที่แท้จริง ดังนั้น เธอจึงอธิษฐานขอต่อพระองค์ ขอให้พระองค์ทรงนำไปหาที่ที่เหมาะสม เธออธิษฐานขอสิ่งเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ แล้วบ่ายวันหนึ่ง เธอก็นึกถึงคนที่ทำความสะอาดวิหาร ที่ชื่อเฟร็ด เธอรู้สึกว่ามีอะไรมาสะกิดใจ ให้เธอโทรศัพท์ไปหาเขา พอเขาเริ่มรับโทรศัพท์ เธอก็บอกเขาว่า ดิฉันกำลังหาห้องครัวที่ทางกรมอนามัยรับรอง เอาละ วิหารแห่งนี้เขามีครัวอย่างว่าอยู่นะ ผมจะเสนอผู้ใหญ่ให้ แล้วคอยฟังข่าวก็แล้วกัน ขอบคุณมากค่ะ เธอตอบเขา เธอวางหูโทรศัพท์แล้วภาวนาในใจว่า โปรดช่วยด้วยเถิด พระเจ้าเจ้าข้า อีกสองสัปดาห์ต่อมา เฟร็ดก็โทรกลับมา ลิซ่า คุณได้ห้องครัวที่คุณต้องการแล้ว ทำไม เฟร็ด คนทำความสะอาดวิหาร ถึงได้ดิ้นรนเรื่องนี้เพื่อเธอ ลิซ่า เขาอธิบายให้เธอฟัง คุณน่ารักสำหรับผมมากในวันนั้น คนอื่นที่ทำธุรกิจกับวิหารแห่งนี้ มองดูผมอย่างเหยียดเหยียด ส่วนคุณ พูดคุยกับผม เหมือนผมเป็นเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง และหลังจากได้ชิมอาหารของคุณวันนั้น ผมก็รู้ได้ทันทีว่าอาหารของคุณต้องอร่อย เหมือนความน่ารักของคุณ จงปฏิบัติต่อทุกคน ไม่ว่าเขาเป็นใคร ด้วยมารยาทที่งดงาม และเคารพนับถือ เช่นเดียวกับที่เราอยากได้รับ เธอคิดถึงเสียงของแม่เธอที่เคยสอนเธอไว้อย่างนี้ เธอรู้สึกดีใจที่คำสอนเหล่านี้ยังฝังแน่นอยู่ในใจของเธอตลอดมา คุณผู้ฟังครับ จงปฏิบัติต่อทุกคนไม่ว่าเขาเป็นใคร ด้วยมารยาทที่งดงามและเคารพนับถือ เช่นเดียวกับที่เราอยากได้รับ อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้คนที่คุณรัก และขอพระเจ้าอวยพระพรผู้ฟังทุกท่านนะครับ